สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms ยามเย็นนะคะ วันนี้จะทำมันฝรั่งอบค่ะ นี่แหละค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันฝรั่งต้มค่ะ ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ก็ข้างในก็ยังแบบไม่แบบสุกเกินนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศราชินีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นถึงขั้นตอนที่เราจะมาใส่สมุนไพรกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือนี่ค่ะ น้ำมันมะกอกจากต้นนี้นะคะ มีอายุ 3,500 ปีค่ะ ฟาร์มนะคะ ฟาร์มที่ฟาร์มนี้ค่ะ ที่ประเทศกรีกนะจ๊ะ ก็มีโอกาสได้ไปนะคะ หลายปีแล้วค่ะ แต่น้ำมันมะกอกซื้อมาก็ยังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็มาโรยสมุนไพรที่รวมมิตรนะคะ ในนี้จะมีออริกาโน ชีเมียน แล้วก็โรสแมรี่นะคะ นี่ ใส่ไปอย่างนี้เลย ตะกี้หกไปหน่อยนะคะ นี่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  นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะโรยเกลือพริกไทยหน่อยนึงค่ะ ข้างบนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เด็กน้อยทานด้วยค่ะ ใครชอบใส่เยอะก็ตามสะดวกเลยค่ะ เกลือนะคะ เท่านี้แหละค่ะ เอาไปเข้าเตาอบ 20 นาทีนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง ส่วนอันนี้ก็คือเนื้อวัวนะคะ ของคุณพ่อบ้านกับคุณลูกค่ะ คุณแม่น้องข้าวไม่ทานเนื้อวัวนะคะ ก็เราก็กินปลาค่ะ อันนี้ก็จะทำให้สองคนเข้าไปก่อนนะคะ หิวกันค่ะ หิว สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันฝรั่งอบสไตล์ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ ก็หอมค่ะ หอมมันฝรั่งนะคะ บวกกับมะเขือเทศราชินีนะคะ ควันฉุยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เหลืองๆน่ากินนะคะ ดูสิคะ อันนี้ก็จะกินกับปลากับเนื้ออะไรก็ได้นะคะ ตามสะดวกค่ะ